ตั้งท่าให้ดี
กวดแม่พันธุ์สวยงาม
พอนับ สามเขาให้ตั้งทุกที่เจ้าค่ะ อ้าวปอย
น้ำตาลเมืองเพชรครับของแท้
อ้าว
หวานเจี๊ยบแน่นอน
ในสนามขอเก้าอี้สักตัวไหมครับ
ดูก้าน
น้องๆในสนามขอเก้าอี้สักตัวครับ
ลักษณะ
เอาเจ้าของที่เร็วนี้นะเบอร์หลุดนะครับเข้าไปเอาไปหยิบเบอร์นี้ หยิบเบอร์นะ
ขอบคุณลุงอึดนะให้คนไลฟ์สดนะครับขาแข็งทั้งคืนนะ
เราฝากนะฮะพวกเรานะครับวัวตัวเมียนะครับหลุดไปทางด้านหลัง
ครับ
พี่น้องเขาสวนหลวงนะครับท่านใดที่จับได้ นะครับก็มีเบอร์ผมติดต่อที่ผมได้ นะครับแล้วผมเดี๋ยวจะเอารถมาใส่
ครับ
นะครับข้างหลังก็เป็นบ้านอดีตท่าน ก็คงจะอยู่แถวนี้นะครับพวกเรานะฮะใครที่เบอร์ผมนะครับน้องๆนะครับก็จับได้นะครับแจ้งทีนะครับ เอางัวหลุดไปข้างหลัง
หรือแจ้งมาในเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะครับ
แม่งัวแม่งัว แจ้งนี้ก็ได้นะครับ
กดติดตามนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์กันไว้เพจเจษฎาฟาร์มราชบุรีนะครับ ช่วยกันแชร์ใส่กลุ่มกันไว้ครับนี่คือประเภทแม่พันธุ์
นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับท่าน พันตำรวจโทนะครับนพดลคมพินิจนะครับเป็นเงินสด นะครับ 3,000 บาท นะครับท่านชวลิตนะครับประจบวัน นะครับ 2,000 บาทนะครับคุณสุนิกาหรือคุณปูนะครับเสมอจิตนะครับเป็นเงินสด 2,000 บาท ท่านสจอภิภพอภินพนะครับ วิภากูลนะครับสส นครปฐมนะครับมอบเงินสดมาอีก 2,000 บาทนะครับ ท่านผู้ใหญ่ชโลมนะครับอารีรัตน์นะครับเดินทางมาจากบางแพ